Libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendí.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys.
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Fruits do, do you see where apple bloom? Sometimes life is not a cakewalk served up on a silver spoon. Toss a fig and save the date, and bread and butter, chant and mutter, marination, incantation, chocolate icing, timeline slicing, yeast is rising, rectifying.
กุ้งชุบแป้งทอดแบบไหนที่คุณเนี่ยชอบมากที่สุด แบบผิวเรียบ
กุ้งแบบแรกจะมีความกรอบนอกนุ่มใน ใช้แป้งทอดกรอบผสมกับน้ำเย็น ปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยนำกุ้งลงไปชุบให้ทั่วนำลงทอดให้เหลืองทอง
นำ
จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเจียคือดีมาก
แบบขรุขระ
วิธีนี้หลายขั้นตอนหน่อยแต่กรอบชัวร์ชุบแป้ง ชุบไข่และชุบเกล็ดขนมปัง ทอดแป๊บเดียวเท่านั้นกุ้งชุบแป้งทอดของเราก็จะกรอบนอกเด้งใน ไหนชอบแบบไหนกัน
วันนี้เราจะมาหาหมู่บ้าน อี พี ที่สองกันนะครับ ประมาณ พี อี โอเค เรามาดูกัน ซีด ซีดหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ ไม่ใช่เทมโปนะครับ ไม่ใช่เทมโป เข้าไปเลย แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเกิดตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงนะครับ พี อี สอง เป็น อี พี สอง พี อี สองแล้วโอเค หาต่อไปกันเลย speed ความเรียบร้อย super speed ความไวนะครับ ความไว ชุบ ชุบ นี่ไง หมู่บ้านเจอแล้ว ใครๆก็รู้ว่าหมู่บ้านมันอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ มันไม่มีแปลกประหลาดนะครับ มันมีดั้งเดิม
พูดอะไรนะ
โอเค มีกี่ไร่นะหนึ่ง หนึ่งอัน สองสามสี่ ห้า อ๋อ